สวัสดีครับผม LEFLY นะครับผม Refy นะครับจากกลุ่ม NMMS Thai Family นะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับผมในช่อง YouTube นะครับผม LEEFLY Channel นะครับผมเป็นช่องที่รีวิวนะครับผมสินค้านะครับผม หรือโมเดลนะครับผมฟิกเกอร์นะครับสินค้าจากต่างประเทศนะครับผมที่ผมสะสมนะครับผมแล้วก็เป็น ให้ท่านผู้ชมนะครับผมที่รับชมในช่อง LEEFLY Channel นะครับผมได้ดูเป็นแนวทางนะครับผมในการสะสมว่าตัวนี้โดน ใจของทุกท่านหรือเปล่านะครับผมวันนี้ผมเอาตัวนี้มานะครับผม Annabelle นะครับผมเป็นผลงานล่าสุดของทาง NECA นะครับผมของทางบริษัท NECA นะครับที่ผลิตขึ้นมานะครับผมเป็นชุดผ้านะครับผมคือล่าสุดเลย ตัวนี้นะครับในช่วงก่อนหน้านี้ทาง บริษัท NECA นะครับผมได้ผลิตตัว Annabelle ที่เป็นงาน Ultimate นะครับผมหรืองานที่เป็นงานกล่องที่เป็นตัว Ultimate หรือตัว PVC ที่แต่ มันก็มีผ้าเหมือนกันแหละแต่ว่าไอตัวนั้นน่ะมันจะเป็นตัวแบบแถมอุปกรณ์แล้วอยู่ที่มันจะมีตู้มาให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม เดี๋ยวถ้าใคร สงสัยนะครับกลับไปย้อนดูในคลิปของผมได้นะครับผมจะแปะ คลิปไว้ให้ดูนะครับผมหรือว่าในช่วงท้ายวิดีโอผมจะทำลิงก์ไปให้ดูตัวนั้นนะครับวันนี้ก็มาดูกับเจ้าตัวนี้นะครับผมเจ้า Annabelle นะครับผมใครๆก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าเป็นงาน ของ NECA นะครับที่ผลิตออกมาเป็นชุดผ้านะครับผมตัวนี้ มันก็ต่างจากตัว Ultimate อยู่พอสมควรนะครับในเรื่องของขนาดนะครับผม อุปกรณ์ที่แถมมาให้นะครับผมก็จะที่ผมดูโดยรวมนะครับผมก็จะไม่มีตู้มาให้นะครับ กล่อง ให้ดูรอบๆกล่องนะครับผม รอบๆกล่องเนี่ยก็จะเป็นเหมือนตู้เลย ทำมาเหมือนเป็นตู้มาให้นะครับผม คือถ้าผมดูแกะงานออกมาเนี่ยกับใส่ในกล่องงานชุดนี้เหมาะสมกับการที่อยู่ในกล่องมากกว่านะเพราะว่า มันมี เป็นเหมือนตู้เลยทำกล่องมาเป็นเหมือนตู้ที่ ใส่ตัวตุ๊กตา Annabelle ตุ๊กตาผีเนี่ยไว้นะครับผมอยู่ในตู้ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่าว่ามันแถมอะไรบ้างนะครับผมมันมีอะไรที่ผมเห็นก็มีแค่หัวนะ ข้างหลังเห็นเป็นเงาเงาเหมือนเก้าอี้ ผมดูแล้วมันไม่น่าจะใช่เก้าอี้นะครับผมมันเหมือนเป็นแบบทำมาเพื่อแบบหลอกตานะครับผมเพื่อ จัดการวางแพ็กเกจให้มันสวยงามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับ ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวผมไปแกะดูก่อน โอเคครับ ผมก็แกะได้ส่วนหนึ่งแล้ว ผมมาสไลด์ดูกันพร้อม ๆ กันเลยดีกว่านะครับ กับในถาดนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ผมภายใน ตรงกล่องนี้ผมบอกอยู่ครับ มันเป็นเหมือนเป็นตู้นะครับ ผมดีไซน์ออกมาเป็นเหมือนตู้เลยนะครับ กล่องวางกล่องไว้ก่อนนะครับ ส่วนถาดนะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้เลยนี่ ปึ๊บ เห็นไหมครับ น้อง Annabelle นั่งอยู่นะครับ แต่ไม่ได้นั่งอยู่บนโต๊ะนะครับ ผมนั่งอยู่ในถาดพลาสติกนะครับ ผมอันนี้ก็ไม่เป็นอะไรเป็นลายไม้เหมือนลายตู้นะครับ มาดูถาดพลาสติกนะครับ ผมน้อง Annabelle นั่งอยู่ตอนที่อยู่ในกล่องผมมาคิดว่ามันมีโต๊ะมันไม่มีนะครับ มันเป็นเหมือน พลาสติกใสๆมาหลอกตานะครับ ผมว่าเหมือนนั่งอยู่ที่โต๊ะนะครับ ผมถึงบอกว่างานนี้เหมาะนั่งอยู่ในกล่องมากๆเลย หรือว่าใครทำโต๊ะไว้ให้น้องนั่งก็ จับไปนั่งได้นะครับ ผมเดี๋ยวผมขอแกะตัวน้องออกมาก่อนนะครับ ผมเห็นข้างหลังนะครับเป็นเหมือนแบบว่า ภาพเก้าอี้หลอกไว้ตรงนี้ก็มีตัวกันชื้นให้ดูเลยกันชื้นเพราะว่ามันเป็นชุดผ้านะครับ ผมโอเคเดี๋ยวผมไปแกะออกมาแล้วเดี๋ยวเรามาดู detail นะครับ ผมจุดขยับแล้วก็ความสวยงามของการลงสีนะครับ ผมว่าจะสวยแค่ไหนนะครับ ผมเดี๋ยวผมขอไปแกะออกก่อนเพราะว่า อาจจะเสียเวลาแกะเพราะมันเป็นตัวรัดแบบใหม่มานะครับ ผมเดี๋ยวไปแกะก่อนโอเคครับ เป็นสายรัดแบบใหม่มานะครับ ที่เกี่ยว กับเจ้าตัวน้องไว้อย่างนี้นะครับนี่เกี่ยวไว้ผมก็ดึงออกมาแล้ว ก็ดึงน้องออกมาให้ดูข้างหลังให้ดูตัวน้อง ให้ดูข้างหลังนะครับ อันนี้จะเป็น เหมือนแบบเป็นเหมือนที่นั่งมานะครับ ที่ให้ ทาง Annabelle นั่งนะครับตุ๊กตาตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบหลอกอะ <laughs> หลอกแบบประมาณว่านั่งอยู่บนโต๊ะนะอะไรอย่างเงี้ยครับ คือไม่แถมโต๊ะมาให้นะครับ ผมแพ็คนี้ไม่แถมโต๊ะมาให้ โอเคครับ เราก็มาดูในส่วนของหน้าตานะครับ ผมซูมกันชัดๆ ใครกลัวก็ผ่านได้เลยนะครับ ผมคลิปนี้ ตอนนี้นะครับผม ตัว Annabelle นะครับ อยู่ในชุดกระโปรงนะครับ ผมเป็นงานชุดผ้านะครับ จุดขยับก็เหมือนผมที่ลงคลิปไว้หลายคลิปแล้วว่าจุดขยับเนี่ยก็คือจะไม่ค่อยเยอะ แต่ว่าจะเน้นไปในทางความสวยงามและก็ความสมจริงของชุดผ้านะครับผมโอเค เรามาดูชุดกัน กระโปรงเนี่ยครับ อยู่ในแพ็คเนี่ยกระโปรงจะ เหมือนแบบพับมานะครับ ดูไม่อลังการงานสร้าง แต่พอคลี่กระโปรงออกมาน้องสวยมากๆนะครับ ผมดูครับ ยืนได้ด้วยนี่ เห็นไหมครับ กระโปรงตัดเย็บออกมาได้สวยสมจริงมากๆนะครับเหมือนงานตุ๊กตานี่แหละมันก็ ตัดมาเหมือนพวกตุ๊กตาบาร์บี้อะไรเงี้ยนะครับแต่ว่า เราปกติเราจะไม่เห็นชุดผ้าในงานสายสยองขวัญกันเยอะเท่าไหร่นอกจากเป็นพวกงาน1:6นะครับผม หรืองาน12นิ้วนะครับ ผมให้ดูก่อน มอง ตรงนี้ก็ ดูการตัดเย็บตรงช่วงนี้นะครับเห็นไหมครับ เข็มขัดเป็นลายดอกกุหลาบสวยงามนะครับผมก็ทำมาได้โอเคสวยนะครับผมใบหน้านะครับผมซูมกันใกล้ๆเลยนะครับ ในการอันนี้เป็นทาปากนะครับผมทาปากตอนแรกผมมองเผินๆผมนึกว่ามันแลบลิ้นอยู่ครับ <laughs> นึกว่า Annabelle แลบลิ้นอยู่ ไม่ใช่นะครับคือปากแดงนะครับผมยิงฟันเหมือนยิ้มนะครับเป็นสไตล์ทำมามีจุดตรงนี้มันไม่ใช่ว่าเป็น เดี๋ยวคนจะบอกว่าเป็นตำหนิไม่ใช่นะครับเขาทำมาเพื่อให้เสมือนว่าทาง Annabelle เนี่ยเป็นตุ๊กตาในภาพยนตร์เป็นตุ๊กตาไม้นะครับผมตุ๊กตาเหมือนกึ่งไม้นะครับที่สมัยโบราณเวลาเด็กเล่นนะครับผม ก็มีลายรอยแตกนิดๆหน่อยๆไม้แตกไม้อะไรอย่างเงี้ยครับผม ส่วนตัวแล้วก็โอเคครับสวยผมนี้แบบสวยมากๆนะครับผมลง detail มาดีมากเลย เนี่ยครับ ทำเป็นเส้นๆเหมือนเส้นผมนะครับก็โอเคตรงผมนี้เป็นเหมือน PVC แบบอ่อนๆนะครับนี่ ไม่แข็งนะครับไม่ต้องกลัวแตกหักนะครับผมนี่ ส่วนหัวก็ขยับได้รอบนะครับเพราะว่ามีหัวเปลี่ยนมาให้ด้วยนะครับตรงนี้ จุดขยับผมมาดูช่วงจุดขยับตัวก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วน เท้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็น เหมือนใส่ รองเท้าผ้านะครับผมแล้วตรงนี้ก็จะมีเห็นไหมครับจะมี ปั๊มมาด้วยนะครับผมตรงนี้ ปั๊มมาข้างเดียวนะครับข้างหนึ่งไม่มีนะครับปั๊มมาข้างเดียว โอเคก็ งานโดยรวมถือว่าโอเคนะครับตรงนี้เป็นตีนตุ๊กแกแกะหน่อย ถอดชุดนะครับ พอถอดชุดออกมาเราก็จะเห็นเนี่ย จุดขยับต่างๆนะครับผมก็เป็นชุด ถอดสามารถถอดได้สามารถเอาไปใส่กับ ตัวอื่นได้นะครับ ตรงนี้ นี่ครับ สวยงามเลยผมให้ดู รอบๆนะครับ งานเนี้ยบ โอเค เดี๋ยวเรามาดูหัวเปลี่ยนนะครับผมให้ดูหน้าอีกทีก่อน นี่ครับนี่ครับการลงสีการลง detail สวยงามนะครับนี่เห็นไหมครับลูกตาแตกนี่ตามแบบฉบับภาพยนตร์เลยเก็บรายละเอียด เดี๋ยวเราไปดูอีกหัวหนึ่งนะครับโอเคครับนี่ก็จะเป็นอีกหัวหนึ่งนะครับผมคือหัวตุ๊กตาแบบปกตินะครับผมยังไม่แสดงความโหดร้ายเท่าไหร่นะครับผม คือหัวเนี่ยมันคล้ายกันมากเลยนะครับตอนแรกผมก็ดูแต่มันเป็นอยู่ที่การลงสีนะครับผมเห็นไหมครับอันนี้จะแบบเป็นปกตินะครับผมเป็นตุ๊กตายังไม่มีแบบ พิษสงอะไรประมาณนั้นนะครับยังไม่มีแบบแสดงอิทธิฤทธิ์แสดงความโหดร้ายนะครับผม ก็เลยออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับผมก็หัวนี่เหมือนกันเลยนะหัวแทบจะเหมือนกันเลยนะครับผมหัวเปลี่ยนเนี่ยแทบจะเหมือนกันเลยแต่ว่าแค่เป็นการลงสีนะครับผมกับ detail เห็นไหมครับสังเกตที่ตานะครับเห็นไหมครับตาด้านซ้ายนะครับซ้ายมือของตุ๊กตาเนี่ยเห็นไหมจะเป็นตาแตก <laughs> เป็นรอยแตกเห็นไหมครับแต่อันเนี้ยหน้าคือปกติเลยหน้าสวยไม่มีรอยแบบ damage ไม่ใช่ damage ดิรอยแตกรอยอะไรแบบปกตินะครับไม่แต่อันเนี้ยน่าจะค้ำๆแต่อันเนี้ยน่าจะสดใส เห็นไหมครับก็แล้วแต่คนชอบนะครับผมว่าจะเปลี่ยนหัวสไตล์ไหนนะครับผม เดี๋ยวผมว่าเปลี่ยนหัวให้ดูดีกว่าว่ามันเปลี่ยนง่ายไหม หัวเปลี่ยนง่ายนะครับดึงนิดเดียวก็หลุดแล้วนะครับผมหัวนะครับ ผมใส่เข้าไปตอนใส่จะใส่ยากไหม ก็ ตอนใส่ก็ไม่ยากนะครับก็แค่ยัดเข้าไปเบาๆนะครับผมก็จะได้ หน้าที่เป็นตุ๊กตาแบบสดใสสดใส ตามนี้นะครับผมเป็นตุ๊กตาไม้นะครับ Annabelle นะครับเมื่อยืน เนี่ยครับ ทำกระโปรงดีๆหน่อย ขา โอเคเลย ตรงนี้ก็จับ balance ดีๆนะครับชุดผ้าจะยืนยากนิดนึงเห็นไหมครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม Annabelle รู้จุดขยับนะครับผมช่วงแขนก็ขยับได้ประมาณนี้นะครับงอกว่านี้ไม่ได้แล้วกลางยกอย่างนี้ได้นะครับ ยกมืออย่างนี้ได้ ชูมือไปทางนี้ได้นะครับเวลาขยับต้องดีๆนะครับระวังหัก เราต้องขยับดีๆแขน ก็ งอได้นะครับนี่งออย่างนี้ได้นะครับให้ดูปึ๊บอันนี้ก็งอขึ้นลงได้ นี่ พับลงมาได้นะครับชูมือ ได้ ชูมือมันอาจจะติดผ้านิดนึงนะครับก็เล่นระวังระวังนะครับเดี๋ยวผ้าชุดขาด หัวครับหัวหมุนดีนะครับช่วงเอวนะครับเอวบิดได้นะครับบิดได้มาดูช่วงขานะครับผมขออนุญาตถกกระโปรงนะครับผมให้ดูจุดขยับ ตรงนี้ก็จะเป็นนี่ครับอ้าได้นะครับจุดขยับ อ้าแขนขาได้จุดขยับ นี่ ยกได้นะครับเนี่ย ตามนี้นะครับ ลงได้ คือขยับค่อนข้างโอเคนะครับตรงนี้จะเหมือนเป็นแบบข้อสลักตึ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 กเนี่ย ให้รู้ระยะในการขยับนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับหนึ่งนี่เห็นไหมครับมันจะต้องปึ๊กปึ๊กปึ๊กเนี่ย มีระยะของมันอยู่ก็จะได้ประมาณนี้นะครับข้อเท้าก็ ซ้ายขวาไม่ได้นะครับแต่จะได้แค่ขึ้นลงเบาๆ มันติดแล้ว แต่ไม่รู้จะทำมาทำไมนะครับมันได้แค่นี้ แค่นี้ผมว่าไม่จำเป็นจะต้องทำก็ได้เนาะ ตรงนี้ติดมาเลยดีกว่า เพราะยังไงคนที่เอาไป เล่นก็คงจับนั่งโต๊ะเฉยๆนะครับผม <laughs> โอเค ประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวผมมาเทียบ ตัวชุดผ้าให้ดูนะครับบางคนสงสัยนะครับว่าความสูงการเล่นมันเล่นงาน1:6ได้หรือเปล่าบางคนถามมานะครับโอเคเดี๋ยวผมจัดทำคลิปนี้ให้ดูครับ โอเคครับผมก็มาตอบข้อสงสัยของทุกๆคนนะครับที่ถามมานะครับผมว่ามันเล่นกับ1:6ได้หรือเปล่านะครับวันนี้ผมก็ เลยเอาตัวชุดผ้านะครับผมของทาง NECA ทั้งหมด4ตัวนะครับผมก็มีไมเยอร์นะครับผมมีแช็กกี้นะครับผมมี Annabelle ตัวที่ผมรีวิวเมื่อกี้นะครับผมแล้วก็มีตัว The Nun นะครับผมก็เป็นชุดผ้าของทาง NECA นะครับส่วนข้างหลังนี้เป็นผมไม่แน่ใจนะครับว่างานของอะไรแต่ผมแน่แต่มันเป็นงาน1:6นะครับผม เป็นงาน1:6นะครับผมก็คือขนาด1:6เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ12นิ้วนะครับ ตรงนี้นะครับถ้าจะดูก็12นิ้วนะตรงนี้ ประมาณนี้นะครับเพราะอันนี้มันมีหมวกนะครับประมาณนะ12นิ้วส่วนงานชุดผ้านะครับผมที่ของทาง NECA นะครับก็จะประมาณ8นิ้ว เห็นไหมครับเดือนนั้น8นิ้วนะครับมันจะระบุไว้ว่า8นิ้วชุดผ้า ทางไมเยอร์นะครับผม ก็จะ8นิ้วเหมือนกันนะครับความสูงแต่พอมาดูทางแช็กกี้กับทาง Annabelle นะครับผมแช็กกี้จะสูงประมาณ5นิ้วครึ่งนะครับผมเห็นไหมครับ มา Annabelle ก็จะสูงประมาณ6นิ้ว Annabelle พอมาดูสัดส่วนนะครับผมจากขนาดของตัว ชุดผ้านะครับผมของทาง NECA นะครับผมถึงบอกว่างานที่เป็นตุ๊กตานะครับผม งานที่เป็นตุ๊กตาแช็กกี้ Annabelle อะไรประมาณนี้นะครับสเกลของงานชุดผ้าเนี่ยจะไม่เหมือนสเกลของตัว8นิ้วอย่าง เดอะนันหรือว่า ทางไมเยอร์นะครับผมฮาโลวีนนะครับเพราะว่า <coughs> ขนาดเนี่ยมัน ไม่สมควรที่จะเป็นตุ๊กตานะครับผมในงานของ8นิ้วเข้าใจผมครับมันสมควรที่จะไปเล่นกับงาน6นิ้วมากกว่า เห็นไหมครับคือขนาดตัว ด้วยขนาดตัวนะครับผม ถ้าสเกลมันย่อส่วนมาเนี่ย ก็คืออัตราส่วนมัน ของตุ๊กตาของตัวเนี้ยของชุดผ้าครับผม อย่างแจ็คกี้กับอานาเบลเนี่ยเหมาะสมที่ไปเล่นงาน1:6นะครับผมแต่ก็คือเป็นตัวที่ทาง NECA ผลิตขึ้นมาเพื่อให้นักสะสมสะสมนะครับอาจจะสเกลใหญ่กว่า บางคนบอกว่างาน8นิ้วเหมือนกันชุดผ้าเล่นกับตัวชุดผ้านี้ได้ไหมมันก็เอาไปยืนโชว์ได้นะครับผมตั้งโชว์ใกล้ๆอย่างเงี้ยแต่อย่างเดอะนันนะครับผมกับ Annabelle เห็นไหมครับตัวเกือบเท่านิดเดียวนะครับตัวเกือบเท่ากันถ้ามันสเกลจริงๆอ่ะมันน่าจะอยู่แค่ช่วงประมาณ เอวของทางเดอะนันนะครับส่วนแช็กกี้เนี่ยหน้ากับไมเยอร์เห็นไหมครับแช็กกี้ตัวเริ่มเลยครับ แต่ทางไมเยอร์8นิ้วเนี่ยเห็นไหมครับคือมันสเกลมันผิดสัดส่วนกันนะครับของทาง NECA มันจะผิดแต่ถ้าเป็นตัวคนปกติเนี่ยมันจะเท่ากันหมดนะ8นิ้วแต่พอมาเป็นพวกตัวตุ๊กตานะครับผมชุดผ้าเนี่ยมันจะขนาดมันจะไปไกลครับไม่ใช่ไปไกลขนาดมันจะโอเวอร์ขึ้นไปเล่นกับงาน1:6ก็คืองานของ ตัว ข้างหลังเนี่ยครับตัวเฟดดี้ที่ผมเอามายืนเทียบดูนะครับผมขนาดมันจะได้สัดส่วนที่เป็นตุ๊กตามากกว่าเห็นไหมครับ แช็กกี้กับทาง Annabelle นะครับผมสัดส่วนมันจะเท่ากันนะครับผมกับงาน1:6อันนี้ผมก็ลองเอาทั้งแช็กกี้และ Annabelle นะครับผมงานที่ทุกคนสงสัยนะครับว่าเล่น1:6ได้หรือเปล่านะครับมาจัดเข้าฉาก มานั่งกับตัว เฟดดี้นะครับผมนิ้วขมวบไอ้นิ้วขมือบนะครับผม ในสเกล1:6นะครับผมน้อง Annabelle งานของ NECA นะครับผมชุดผ้านะครับผมกับน้องแช็กกี้นะครับผมงาน NECA ชุดผ้าเหมือนกันนะครับพอเวลาจัดชุดเข้าเห็นไหมครับผมในการเล่นด้วยกันนะครับผมเห็นไหมครับทำให้เดี๋ยว ก็จะประมาณนี้นะครับผมสเกลนะครับผม ใครที่สงสัยนะครับผมว่าเล่นงาน1:6ได้ไหมนะครับผมอันนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับผมให้นะสะสมนะครับ ไว้เป็นแนวทางนะครับผมว่างาน NECA ตัว ย้ำนะครับตัวตุ๊กตานะครับผม ตุ๊กตานะครับแช็กกี้ Annabelle นะครับผม งานชุดผ้านะครับผม ถ้าเป็นงานชุดผ้าที่เป็นคนนะครับนี่มีขนาดเท่าคนจะประมาณนี้มันจะ ทรงนี้นะครับผม มาวางให้ดูใหม่ ทรงนี้นะครับผมเทียบกันไปเลยแต่ถ้าเป็นตุ๊กตาเห็นไหมครับ Annabelle กับแช็กกี้ผมว่ามันสเกลไปที่1:6นะครับผมไอ ที่ผมว่านะมันเล่นได้นะครับก็คือไปเล่นได้ที่1:6โอเคนะครับผมก็คลิปนี้ก็อาจจะเป็นประโยชน์ให้กับนักสะสมนะครับผมว่าเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมในการเลือกซื้อ ตัว โมเดลฟิกเกอร์นะครับผมนี่ก็เป็น1ตัวนะครับถ้าใครเล่นงาน1:6อยู่สามารถ เล่นกันได้ไหมผมคิดว่ามัน ได้ในระดับหนึ่งนะแต่สเกลผมไม่รู้มันเพี้ยนหรือเปล่าแต่ผมเอามาตั้งแล้วเนี่ยมันก็คือสเกลมันไปเล่นที่งาน1:6ได้สบายๆนะครับผมโอเคครับผม คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไปละเพียงเท่านี้นะครับฝากกด subscribe นะครับผมกดติดตามกันไว้เพื่อคลิปใหม่ๆนะครับผมตอนนี้ก็มี การทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆอยู่นะครับผมตอนนี้ก็ทำเป็นมี stop motion อะไรก็เรื่อยเปื่อยยังไม่สำเร็จนะครับผมจะทำก็ คอมมาเสียนะครับผมก็รอไปก่อนนะครับผมใครที่รอนะครับส่วนตรงนี้ผมก็มารีวิวงานให้ดูก่อนละกันนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับผม